ฟ้ายังไม่สว่างดีเสียงไก่ขันแทรกความเงียบของหมู่บ้าน แม่บัวผันลุกจากที่นอนฟูกเก่าๆช้าๆมือหนึ่งจับเสาเรือน อีกมือกุมเอวที่ปวดร้าวตามวัย เธอถอนหายใจเบาๆแล้วพึมพำกับตัวเอง ต้องรีบลุกดีกว่าถ้าไม่ไปขายของที่ตลาดวันนี้ ไม่มีเงินซื้อข้าวกินแน่ๆ เสียงนั้นไม่มีใครตอบ บ้านไม้หลังเล็กเงียบงันเหมือนทุกเช้า แม่บัวผันหยิบตะกร้าหวายใบเดิมเดินออกไปหลังบ้าน น้ำค้างก่อใบหญ้าเย็นเฉียบ เธอก้มเก็บผักบุ้งริมคันนา พลางพูดกับตัวเองเหมือนเคย เมื่อก่อนลูกก็เคยวิ่งเล่นตรงนี้ แน่นอนไม่มีคำตอบมีแค่เสียงลมพัดผ่านต้นกล้วย พอเก็บผักได้พอสมควร แม่บัวผันก็นั่งพักหอบเล็กน้อย เธอมองไปที่บ้านแล้วสายตาก็ไปหยุดที่รูปถ่ายเก่าๆใส่กรอบไม้แขวนอยู่ตรงฝา พ่อตายจากไปตั้งนานแล้วตอนนี้เหลือแต่แม่คนเดียว ลูกก็โตมีงานมีครอบครัวแล้ว แม่ก็ไม่อยากเป็นภาระให้ลูก คำพูดเหล่านั้นเหมือนใช้ปลอบใจตัวเองมากกว่าจะมีใครได้ยิน แสงในยามเช้าเริ่มส่อง แม่บัวผันรีบล้างหน้าเปลี่ยนเสื้อแล้ว เดินไปขึ้นรถสองแถวหน้าหมู่บ้าน บนรถมีป้าแสงเดือนนั่งอยู่ก่อนแล้ว บัวผันวันนี้ได้ผักเยอะไหม ป้าแสงเดือนถามพลางขยับที่ให้นั่ง ก็พอได้อยู่จ้าไม่มากเหมือนก่อน แข้งขามันไม่ค่อยดีแล้ว แม่บัวผันตอบพร้อมรอยยิ้มบางๆ ป้าแสงเดือนมองหน้าเพื่อนเก่าอย่างเป็นห่วง แล้วลูกสาวละโทรมาบ้างไหม แม่บัวผันเงียบไปครู่หนึ่ง มือที่จับตะกร้ากำแน่นขึ้นเล็กน้อยก่อนจะตอบเสียงเบา ไม่ค่อยมาเขาคงยุ่งเพราะงานราชการมันเยอะ ป้าแสงเดือนถอนหายใจ อำเภอเขาก็ไม่ไกลจากบ้านเราเท่าไหร่นะ ถ้าคิดถึงแม่จริงๆน่าจะแวะมาหา วันเดียวก็ยังดี แม่บัวผันยิ้มแต่แววตาสั่นไหว ไม่เป็นไรหรอกเขามีชีวิตของเขา แม่ก็อยู่ของแม่พอได้ คำว่าพออยู่ได้นั้นฟังดูหนักเหลือเกิน ถึงตลาดเช้าแม่บัวผันปูเสื่อนั่งขายของตามเดิม ลูกค้าประจำแวะมาซื้อ ผักวันนี้สวยจังนะยายกำละเท่าไหร่ กำละ10 บาทจะเอาไปเถอะสดๆจากคันนา เสียงพูดคุยช่วยกลบความเหงาได้ชั่วคราว แต่พอคนเริ่มซาแม่บัวผันก็นั่งนิ่งสายตามองไปไกล เธอหยิบโทรศัพท์เครื่องเก่าออกมาจากกระเป๋า มองชื่อพิมพ์ชนกที่ไม่ได้โทรออกมานาน นิ้วเกร็งอยู่เหนือปุ่มโทรก่อนจะลดมือลงช้าๆ อย่ารบกวนเขาเลยเขาคงไม่ว่าง พอขายของเสร็จแม่บัวผันก็นั่งรถกลับบ้าน เดินเข้าบ้านไม้หลังเดิมก็ยังเงียบเหมือนเดิม เธอวางตะกร้านั่งลงที่พื้นแล้วพูดกับความว่างเปล่า แม่ไม่ต้องการอะไรเลยนะลูกแค่มาให้เห็นหน้าบ้างแม่ก็พอใจ ลมพัดผ่านหน้าต่างพาเอาความเงียบเข้ามากอดแม่บัวผันอีกครั้ง และเช้าวันหนึ่งของชีวิตก็ผ่านไปอย่างเดียวดายเหมือนทุกวัน บ่ายวันหนึ่งแดดร้อนจัดจนพื้นดินแตกระแหง แม่บัวผันนั่งพัดตัวเองอยู่ใต้ถุนบ้าน มือเหี่ยวย่นกำใบจากทำพัดช้าๆ เสียงจักจั่นดังระงมราวกับย้ำเตือนว่าฤดูร้อนช่างยาวนานเหลือเกิน ป้าแสงเดือนเดินเข้ามาพร้อมถุงแกง บัวผันวันนี้ไม่ไปตลาดหรือเห็นไม่ออกตั้งแต่เช้า แม่บัวผันเงยหน้าขึ้นยิ้ม ฉันไปไม่ไหวจะปวดหัว เวียนเวียนหัวเลยหยุดวันหนึ่ง ป้าแสงเดือนวางถุงลงแล้ว นั่งข้างๆมองหน้าเพื่อนด้วยสายตาเป็นห่วง อายุก็มากแล้วอยู่คนเดียวมันลำบากนะบัวผันเอ้ย ทำไมเองไม่บอกลูกให้เขามารับไปอยู่ด้วย แม่บัวผันหัวเราะเบาๆแต่แววตาเศร้า ฉันไม่กล้าหรอกเขามีงานมีครอบครัวถ้าฉันไปอยู่ก็จะเกะกะเปล่าๆป้าแสงเดือนถอนหายใจแรง เป็นแม่ทำไมต้องกลัวลูกลำบากใจด้วย คำพูดนั้นทำให้แม่บัวผันเงียบไปนานก่อนจะพูดช้าๆเหมือนค่อยๆกลั่นออกมาจากใจ เพราะฉันรู้ว่าโลกของเขาไม่มีที่ให้แม่แล้ว คืนนั้นฝนตกหนักเสียงฝนกระหน่ำหลังคาสังกะสีดังไม่หยุด แม่บัวผันนั่งกอดเขามองน้ำฝนไหลผ่านพื้นดิน ไฟดับทั้งหมู่บ้านบ้านทั้งหลังมืดสนิท เธอหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาอีกครั้งแสงจากหน้าจอสว่างวาบในความมืด ชื่อพิมพ์ชนกยังค้างอยู่ตรงนั้นเหมือนเดิม แม่บัวผันสูดลมหายใจลึกแล้วกดโทรออก เสียงสัญญาณดังอยู่หลายครั้งก่อนจะมีเสียงรับสาย ฮัลโหลใครคะ แค่ได้ยินเสียงลูกน้ำตาของแม่บัวผันก็เอ่อทันทีแต่เธอพยายามกลั้นไว้ พิมพ์แม่เองนะลูก ปลายสายเงียบไปครู่หนึ่งก่อนพิมพ์ชนกจะตอบด้วยน้ำเสียงรีบเร่ง อ๋อแม่มีอะไรหรือคะแม่หนูกำลังจะประชุม แม่บัวผันกำโทรศัพท์แน่น แม่แค่อยากรู้ว่าลูกสบายดีไหม แม่ไม่ได้ยินเสียงลูกนานแล้ว ก็สบายดีค่ะแม่ช่วงนี้งานเยอะ เสียงนั้นสุภาพแต่ห่างไกล แม่บัวผันรวบรวมความกล้า แม่ไม่ค่อยสบายฝนตกไฟดับแม่อยู่คนเดียว ปลายสายเงียบอีกครั้งก่อนจะมีเสียงถอนหายใจแผ่วๆ แม่ต้องดูแลตัวเองนะคะหนูอยู่ไกลช่วงนี้คงกลับไม่ได้ คำว่ากลับไม่ได้ตกลงมาในใจแม่บัวผันหนักยิ่งกว่าฝน ไม่เป็นไรลูกแม่แค่โทรมาคุยแม่ไม่ได้จะรบกวน เธอรีบพูดกลัวเสียงสั่นจะทำให้ลูกลำบากใจ ถ้าไม่มีอะไรหนูขอวางก่อนนะคะแม่หนูว่างเดี๋ยวหนูโทรกลับนะแม่ เสียงตัดสายดังติ๊ดๆก่อนที่คำว่าโทรกลับจะทันได้มีความหมาย แม่บัวผันลดมือลงช้าๆนั่งนิ่งอยู่ในความมืด และฝนก็ยังตกไม่หยุดเธอพูดกับตัวเองเบาๆ แค่นี้ก็ดีแล้วอย่างน้อยแม่ก็ยังได้ยินเสียงลูก น้ำตาหยดลงบนหลังมือผสมกับหยาดฝนที่สาดเข้ามาใต้ถุนบ้าน คืนนั้นแม่บัวผันนอนไม่หลับไม่ใช่เพราะเสียงฝน แต่เพราะเสียงในใจที่ถามซ้ำๆว่า ลูกลืมแม่จริงๆหรือแม่แค่ไม่เหลือที่ยืนในชีวิตของลูกแล้ว เช้าวันจันทร์อาคารที่ว่าการอำเภอเต็มไปด้วยเสียงผู้คน พิมพ์ชนกเดินเข้ามาด้วยชุดเครื่องแบบเรียบร้อย ส้นรองเท้ากระทบพื้นดังเป็นจังหวะเพื่อนร่วมงานหลายคนทักทาย คุณพิมพ์วันนี้ดูเหนื่อยนะเมื่อคืนประชุมดึกเหรอ เสียงหนึ่งถามด้วยความเป็นกันเอง พิมพ์ชนกยิ้มบางๆ ก็นิดหน่อยข้างงานมันรุมเร้าช่วงนี้ เธอวางกระเป๋าเปิดเอกสารพยายามทำตัวให้เหมือนทุกวัน แต่เสียงของแม่เมื่อคืนยังดังวนอยู่ในหัว แม่อยู่คนเดียว คำพูดนั้นเหมือนฝุ่นผงเล็กๆที่ติดอยู่ในใจไม่ถึงกับเจ็บแต่รำคาญจนลบไม่ออก ช่วงพักเที่ยง เธอนั่งกินข้าวกับเพื่อนกลุ่มเดิมบทสนทนาไหลไปเรื่องบ้าน เรื่องสามีเรื่องลูก บ้านเธออยู่แถวไหนนะพิมพ์ เพื่อนคนหนึ่งถาม อำเภอใกล้ๆนี่เอง พิมพ์ชนกตอบสั้นๆ แล้วพ่อแม่ล่ะย้ายมาอยู่ด้วยกันไหม คำถามนั้นทำให้เธอชะงักไปเพียงเสี้ยววินาทีก่อนจะหัวเราะกลบเกลื่อน แม่ยังแข็งแรงอยู่ข้าแม่อยู่ชนบทเขาคุ้นเคยดีกว่ามาอยู่ในเมือง ไม่มีใครถามต่อแต่พิมพ์ชนกกลับรู้สึกเหมือนตัวเองโกหก ไม่ใช่กับคนอื่น แต่กับหัวใจตัวเอง เย็นวันนั้นเธอกลับถึงบ้านพัก ชาญวิทย์สามีของเธอกำลังดูข่าวอยู่หน้าทีวี วันนี้แม่โทรมาใช่ไหม เขาถามโดยไม่หันมามอง พิมพ์ชนกระงัก คุณรู้ได้ยังไง ชาญวิทย์ถอนหายใจ แม่คุณโทรเข้ามือถือผมตอนคุณไม่รับ ผมบอกไปว่าคุณประชุม พิมพ์ชนกวางกระเป๋าลงแรงกว่าปกติ แม่โทรมาทำไมไม่โทรหาหนูโดยตรง เขาบอกคิดถึงคุณ ชาญวิทย์พูดเสียงเรียบ ผมว่าคุณควรกลับไปดูแม่บ้างนะพิมพ์ พิมพ์ชนกนั่งลงบนโซฟาเธอกุมขมับ เหมือนมีอะไรหนักอึ้งอยู่ในอก คุณไม่เข้าใจ เธอพูดช้าๆ ถ้าฉันพาแม่มาอยู่ด้วยคนที่ทำงานเขาจะมองฉันยังไง ชาญวิทย์หันมามองภรรยา มองยังไง เขาก็จะรู้ว่าฉันมาจากไหนบ้านนอกแค่ไหน แม่เป็นแม่ค้าตลาดมีกลิ่นตัว เสื้อผ้าก็เก่าๆ คำพูดหลุดออกมาเร็วเหมือนเธออัดอั้นมานาน ชาญวิทย์นิ่งก่อนพูดเบาๆ แต่แม่คุณเลี้ยงคุณมานะ พิมพ์ชนกเม้มปาก ฉันรู้แต่ฉันเหนื่อยฉันพยายามสร้างตัวเองมาทั้งชีวิต ฉันไม่อยากให้ใครดูถูก ความเงียบเข้าครอบงำห้อง คืนนั้นพิมพ์ชนกนอนพลิกไปมา ภาพแม่บัวผันนั่งอยู่ใต้แสงตะเกียงลอยเข้ามาในหัว ภาพนั้นขัดกับภาพตัวเองในชุดเครื่องแบบสะอาดอย่างรุนแรง เธอลุกขึ้นมานั่งพึมพำกับตัวเองในความมืด ฉันไม่ได้ลืมแม่ฉันแค่ไม่รู้จะให้แม่อยู่ตรงไหนในชีวิตฉัน โทรศัพท์สั่นเป็นข้อความจากแม่สั้นมาก อากาศเริ่มเย็นดูแลตัวเองนะลูกพิมพ์ชนกมองข้อความนั้นนาน ก่อนจะวางโทรศัพท์ลงโดยไม่ตอบน้ำตาหยดลงบนหมอน เธอรู้ดีว่าสิ่งที่ทำให้เจ็บที่สุดไม่ใช่ความจนของแม่แต่คือความจริงที่ว่า เธอกำลังเลือกโลกที่ไม่มีแม่อยู่ในภาพของตัวเธอเอง เช้าวันนั้นลมหนาวพัดแรงกว่าทุกวัน แม่บัวผันตื่นขึ้นมาพร้อมอาการหน้ามืด โลกทั้งใบเหมือนหมุนช้าๆ เธอนั่งนิ่งอยู่ขอบเตียงอยู่นาน ก่อนจะพึมพำกับตัวเองเสียงแผ่ว ไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวก็หายฉันต้องไปตลาด ถึงร่างกายจะอ่อนแรงแต่หัวใจยังดื้อ แม่บัวผันฝืนลุกหยิบตะกร้าแล้วเดินออกจากบ้าน ระหว่างทางเธอหยุดพักหลายครั้ง มือหนึ่งจับรั้วไม้อีกมือกดหน้าอกแน่น เมื่อถึงตลาดเสียงคนขายของเรียกลูกค้าลอยมา แต่วันนี้ทุกอย่างดูพร่าเลือน แม่บัวผันนั่งลงยังไม่ทันได้ปูเสื่อ ภาพตรงหน้าก็ดับวูบลงบัวผัน เสียงป้าแสงเดือนดังลั่น เธอรีบวิ่งเข้ามาประคองร่างเพื่อน ฟื้นก่อนสิอย่าเป็นอะไรนะ แม่บัวผันลืมตาขึ้นช้าๆ เสียงรอบตัวอื้ออึง ไม่เป็นไรแค่เวียนหัวนิดหน่อย ป้าแสงเดือนส่ายหน้า นี่มันไม่ใช่นิดหน่อยแล้วแกต้องไปหาหมอ ไม่เอา แม่บัวผันพูดทันที เสียเงินเปล่าๆเดี๋ยวก็ดีขึ้น จะมาห่วงเงินอะไรตอนนี้ชีวิตแกสำคัญกว่า ป้าแสงเดือนพูดเสียงเข้มก่อนหันไปบอกคนแถวนั้น ช่วยเรียกรถหน่อยจะพาไปส่งบ้าน ระหว่างนั่งรถกลับบ้านแม่บัวผันหลับตา ริมฝีปากพึมพำชื่อเดียวซ้ำๆ พิมพ์แม่ไม่ไหวแล้วนะลูก พอถึงบ้านป้าแสงเดือนช่วยพาแม่บัวผันขึ้นนอน จัดน้ำจัดยาแล้วนั่งลงข้างเตียง บัวผันแกต้องโทรหาลูกแล้ว แม่บัวผันส่ายหน้า อย่าเลยเขามีงานฉันไม่อยากเป็นภาระ ป้าแสงเดือนถอนหายใจแรง แกเป็นแม่เขาไม่ใช่หิน ไม่ใช่ต้นไม้แกมีสิทธิ์จะอ่อนแอ แม่บัวผันนิ่งน้ำตาไหลออกมาโดยไม่รู้ตัว ฉันแค่กลัวว่าโทรไปแล้วเขาจะรำคาญ คำพูดนั้นทำให้ป้าแสงเดือนเงียบไป ก่อนจะหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาเอง ถ้าแกไม่โทรฉันจะโทรไปเอง แม่บัวผันเอื้อมมือมาจับ อย่าดูเขานะบอกเขาดีๆว่าแม่แค่มึนหัว เสียงสัญญาณดังอยู่พักหนึ่งก่อนปลายสายจะรับ ฮัลโหล ป้าแสงเดือนพูดทันที พิมพ์ใช่ไหมนี่ป้าแสงเดือนเองนะ แม่แกเป็นลมที่ตลาด วันนี้อาการไม่ดีเลย ปลายสายเงียบก่อนเสียงพิมพ์ชนกจะดังขึ้นด้วยความตกใจ แม่เป็นอะไรคะหนักไหม แม่บัวผันรีบพูดแทรกเสียงสั่น แม่ไม่เป็นไรลูกแค่มึนหัวนิดหน่อย ไม่ต้องห่วงแม่ แม่ไปหาหมอหรือยัง น้ำเสียงนั้นรีบเร่งขึ้น ยังจ้าแม่ไม่อยากเสียเงิน ปลายสายถอนหายใจ แม่ทำไมไม่บอกหนูตั้งแต่แรก แม่บัวผันยิ้มทั้งที่น้ำตาไหล แม่ไม่อยากให้ลูกเป็นห่วง พิมพ์ชนกเงียบไปครู่หนึ่งก่อนจะพูดเสียงเบาลง หนูจะพยายามลางานนะแต่ไม่รู้จะลาได้ไหม แม่บัวผันรีบตอบ ไม่ต้องมาก็ได้ลูกแม่ดูแลตัวเองได้ คำว่าดูแลตัวเองได้ ฟังดูอ่อนแรงยิ่งกว่าร่างกายของเธอเสียอีก หลังวางสายแม่บัวผันนอนมองเพดาน ใจหนึ่งดีใจที่ลูกเป็นห่วง อีกใจหนึ่งกลับปวดหน่วง เพราะรู้ว่าความห่วงนั้น อาจไม่พอจะพาเขากลับมา ป้าแสงเดือนจับมือเพื่อนแน่น อย่างน้อยวันนี้เขาก็รู้ว่าแกยังอยู่ แม่บัวผันหลับตา น้ำตาซึมออกมาช้าๆ พร้อมคำถามในใจที่ยังไร้คำตอบ แล้วถ้าวันหนึ่งแม่ไม่อยู่ลูกจะรู้สึกอะไรบ้างไหมนะ เช้าวันถัดมาพิมพ์ชนกยืนอยู่หน้ากระจก จัดปกเสื้อเครื่องแบบให้เรียบร้อยเหมือนทุกวัน แต่ดวงตาใต้แว่นกลับหม่นหมองราวกับไม่ได้นอนมาทั้งคืน เธอหันไปถามสามีด้วยน้ำเสียงลังเล คุณคิดว่าแม่จะเป็นอะไรมากไหม ชาญวิทย์วางแก้วกาแฟลงช้าๆ ผมว่าแม่คุณไม่สบายจริงๆ ไม่ใช่แค่หน้ามืดธรรมดา พิมพ์ชนกเม้มปาก แต่วันนี้ฉันต้องประชุม มันสำคัญมากถ้าขาดหัวหน้าจะมองไม่ดี ชาญวิทย์ถอนหายใจ แล้วถ้าวันหนึ่งแม่คุณไม่อยู่แล้ว คุณจะทำยังไง คำถามนั้นทำให้พิมพ์ชนกนิ่งไป เธอหลบตาไม่ตอบทันที ที่ทำงานบรรยากาศตึงเครียดตั้งแต่เช้า เอกสารกองเต็มโต๊ะ หัวหน้าเดินตรวจงานด้วยสีหน้าเคร่งขรึม พิมพ์ชนกยกมือขอพูด ดิฉันขอลางาน2-3 วันได้ไหมคะ แม่ไม่สบาย หัวหน้าชะงักมองเธอผ่านแว่นตา ช่วงนี้งานเร่งคุณพิมพ์รู้ใช่ไหม ถ้าเลื่อนได้ก็อยากให้เลื่อนไปช่วงอื่น เพื่อนร่วมงานหันมามองบางสายตาเห็นใจ บางสายตาเหมือนตั้งคำถาม พิมพ์ชนกกลืนน้ำลาย ถ้าอย่างนั้นดิฉันขอแค่ครึ่งวันได้ไหมคะ หัวหน้าพยักหน้าอย่างไม่เต็มใจ ได้แต่ขอให้จัดการงานให้เรียบร้อย คำตอบนั้นเหมือนยกภูเขาออกจากอก แต่ก็เหมือนทับหัวใจอีกครึ่งหนึ่งไว้เช่นกัน ช่วงพักเที่ยงพิมพ์ชนกโทรหาแม่ เสียงปลายสายอ่อนแรงกว่าทุกครั้ง พิมพ์ลูกกินข้าวหรือยัง กินแล้วค่ะแม่หลับเป็นยังไงบ้าง ก็ดีขึ้นนิดหน่อยป้าแสงเดินมาดู พิมพ์ชนกหลับตา แม่ หนูอาจยังกลับไม่ได้วันนี้งานมันเยอะมาก ปลายสายเงียบไปก่อนแม่บัวผันจะพูดเสียงแผ่ว ไม่เป็นไรลูกแม่เข้าใจงานสำคัญ คำพูดนั้นเหมือนมีดคมเฉือนเข้าไปในใจพิมพ์ชนกโดยตรง แม่อย่าพูดแบบนั้นสิคะ เสียงเธอสั่น แม่พูดจริง แม่ไม่อยากให้ลูกลำบากเพราะแม่ พิมพ์ชนกกำโทรศัพท์แน่น หนูจะหาเวลาไปแม่รอหนูหน่อยนะ แม่รอได้จ้ะแม่รอมาทั้งชีวิตแล้ว สายตัดไปเหลือเพียงความเงียบ เย็นวันนั้นพิมพ์ชนกนั่งรถกลับบ้าน มองท้องฟ้าที่เริ่มมืด ความคิดตีกันในหัวไม่หยุด เมื่อถึงบ้านชาญวิทย์ถามทันที ตกลงคุณจะกลับไปไหม พิมพ์ชนกนั่งลงช้าๆ ฉันไม่รู้ ฉันกลัวว่าถ้ากลับไปแล้ว ทุกอย่างที่ฉันสร้างมาจะพัง ชาญวิทย์นั่งลงตรงหน้าพูดด้วยน้ำเสียงจริงจัง แต่ถ้าคุณไม่กลับไป คุณอาจเสียบางอย่างที่ไม่มีวันสร้างใหม่ได้ คืนนั้นพิมพ์ชนกนอนไม่หลับ เธอเปิดดูรูปเก่าในโทรศัพท์ รูปแม่ที่ยืนยิ้มอยู่หน้าบ้านไม้ เสื้อผ้าเก่าแต่สายตาอ่อนโยน น้ำตาไหลลงมาโดยไม่รู้ตัว เธอพึมพำกับตัวเองในความมืด ฉันเลือกอะไรอยู่กันแน่อนาคตของตัวเอง หรืออดีตที่เป็นรากของฉัน คำถามนั้นไม่มีคำตอบ ในคืนนั้นมีเพียงหัวใจที่หนักอึ้ง และการตัดสินใจที่ใกล้เข้ามาทุกที รุ่งเช้าโทรศัพท์ของพิมพ์ชนกสั่นไม่หยุด หน้าจอขึ้นชื่อป้าแสงเดือน เธอรับสายด้วยหัวใจที่เต้นแรง ป้าแม่เป็นยังไงบ้างคะ ปลายสายเงียบไปครู่หนึ่ง ก่อนเสียงป้าแสงเดือนจะดังขึ้นอย่างพยายามควบคุมอารมณ์ พิมพ์แม่แกอาการไม่ดีตั้งแต่เมื่อคืน หายใจไม่ค่อยออก ตอนนี้อยู่โรงพยาบาลอำเภอ พิมพ์ชนกลุกพรวด อะไรนะคะทำไมไม่โทรบอกตั้งแต่เมื่อคืน โทรแล้วแต่แกไม่รับ เสียงนั้นสั่น หมอบอกให้ญาติมาด่วน โทรศัพท์หล่นจากมือโลกทั้งใบเหมือนหยุดหมุน พิมพ์ชนกคว้ากระเป๋าโดยไม่เปลี่ยนชุด หันไปพูดกับชาญวิทย์ทั้งน้ำตา ฉันจะกลับบ้านเดี๋ยวนี้ ระหว่างทางรถแล่นฝ่าสายฝนภาพแม่บัวผันผุดขึ้นมาไม่หยุด คำพูดทุกคำที่แม่เคยพูด ทุกสายที่เธอเคยไม่รับมันย้อนกลับมาดังก้องในหัว แม่รอได้แม่รอมาทั้งชีวิตแล้ว เมื่อไปถึงโรงพยาบาลกลิ่นยาฆ่าเชื้ออบอวล ป้าแสงเดือนยืนรออยู่หน้าห้องฉุกเฉินดวงตาแดงก่ำแม่อยู่ไหนคะป้า พิมพ์ชนกถามเสียงสั่น ป้าแสงเดือนชี้ไปที่เตียงด้านใน เขาเรียกชื่อแกตั้งแต่เช้าบอกว่าอยากเห็นหน้าลูก พิมพ์ชนกวิ่งเข้าไปแม่บัวผันนอนนิ่งใส่สายออกซิเจน ดวงตาปรือแต่ยังมีแววรู้สึกตัว แม่ พิมพ์ชนกทรุดลงข้างเตียงจับมือแม่แน่น หนูกลับมาแล้วนะ แม่บัวผันขยับนิ้วช้าๆริมฝีปากแห้งผากขยับเบา พิมพ์ลูกมาแล้วเหรอ มาค่ะแม่หนูมาแล้ว หนูขอโทษ น้ำตาไหลอาบแก้ม หนูควรกลับมาตั้งนานแล้ว แม่บัวผันยิ้มอ่อนแรง ไม่ต้องขอโทษแม่ไม่เคยโกรธลูก พิมพ์ชนกระสะอื้น แม่หนูกลัวว่าคนอื่นจะดูถูกหนู กลัวว่าแม่จะทำให้หนูดูไม่ดี แม่บัวผันหลับตาลงชั่วครู่ก่อนจะพูดด้วยเสียงแผ่วราวกับลมหายใจ แม่ไม่เคยอยากทำให้ลูกอายแม่แค่อยากอยู่ใกล้ๆ คำพูดนั้นเหมือนมีดแต่เป็นมีดที่เฉือนด้วยความอ่อนโยนที่สุด หนูจะพาแม่ไปอยู่ด้วยนะคะแม่ต้องหาย พิมพ์ชนกระพูดกลัว หนูไม่สนแล้วใครจะคิดยังไง หนูไม่สน แม่บัวผันส่ายหน้าเบาๆ แม่แก่แล้วลูก แม่ดีใจที่ลูกพูดแบบนี้ แค่นี้ก็พอแล้ว เครื่องวัดชีพจรส่งเสียงเตือนถี่ขึ้น พยาบาลรีบเข้ามา ขอให้ญาติออกไปก่อนนะคะ พิมพ์ชนกจับมือแม่แน่น แม่อย่าไปนะหนูยังไม่ได้ดูแลแม่เลย แม่บัวผันมองลูกเป็นครั้งสุดท้าย สายตานั้นเต็มไปด้วยความรัก ไม่มีเงาของความน้อยใจเลยสักนิด แม่รักลูกนะพิมพ์ เสียงเครื่องดังยาวเงียบงัน พิมพ์ชนกทรุดลงร้องไห้เหมือนเด็กหลงทาง ในวันที่รู้ว่าทางกลับบ้านไม่มีแม่รออยู่อีกแล้ว ป้าแสงเดือนวางมือบนไหล่เธอพูดเบาๆ แม่แกไม่เคยต้องการอะไร นอกจากหัวใจของลูก พิมพ์ชนก้มหน้าน้ำตาหยดลงบนพื้นเย็นเฉียบ คำว่าสายไปดังก้องในใจซ้ำแล้วซ้ำเล่า เพราะบางครั้งเสียงเรียกของแม่ไม่เคยเบา แต่หัวใจของลูกต่างหากที่ไม่ฟัง